สวัสดีค่ะ มาค่ะ หาเห็ดกันวันนี้มากับพี่ไก่ มาถึงก็เจอเลย Toppmurkla แต่ว่าโดนทากเล่นงานซะ โอ้โห ไม่รู้จะมีดอกที่พอเก็บได้ไหม โดนทากกินซะ กินซะแบบว่าย่อยเลย ย่อยยับเลย
อะไรอ่ะเห็ดอะไร โอ้
นี่ นี่ไง
<laughs> เห็นละ เออดอกสวยอยู่นะ
นี่ค่ะ นี่ ดอกแม่นี่เราคงไม่เอาหรอก มันออกอาการเน่าละ พี่ไก่เอาเลยนะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวหนูจะมา เดี๋ยวหนูจะเอาตรงนี้
โอ้ยมันเน่าแล้วเนี่ย
เน่าแล้วเหรอ มันไม่เน่า เอ้ยมันโดนทากกินเฉยๆ
นี่
อันนี้ยังโออยู่นะ เก็บไปตากได้อยู่ อืม อันนี้ก็ใช่ อันนี้ อันนี้เอามาดอกเดียวพอ ทากทากเขาแทะซะ กระจุยเลย ตรงนี้มีอีกดอกนึง เนี่ย ดอกนี้สวย ดอกนี้สวยค่ะ ดอกนี้สวย เดินหานะ มันอาจจะมีอีกนะพี่ไก่
อืม อืมก้มต้องก้มดู
นี่ นี่ดอกนี้
ถ้าเราลงวันนั้นอ่ะอาจจะกำลังพอดีเนาะ
เออ
ถ้าเราลงวันนั้น
อืม ดอกนี้ยังไม่แก่นะ ใหญ่ใหญ่นี่ เต็มฝ่ามือเลยเนี่ย พี่ไก่เห็นดอกนี้ยัง
ไหน
เนี่ย ในมือหนูเนี่ย
โอ้สวยว่ะ
ยังใหญ่เลยอะ
อืม
หาดีๆนะ มันน่า มันน่าจะมีอีกนะ
มันมีแต่เนี่ยมันเก่ามันบานแล้วเสียดายเราเมื่อถ้าเราลงวันนั้นน่ะตรงเนี้ย ได้ดอกสวยๆเลยนะ
ตะลุยหาตะลุยหา ลองเจอแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีอีก ต้องมีอีก
อันนี้มันแก่ยังเลยหมู ดูสิ
ก็ตัดส่วนที่ไม่ดีออกไป ไหนขอดูหน่อยสิพี่ไก่
เนี่ยดูดิ
อ่านี่ของพี่ไก่เออ
เหมือนเหมือนมันเน่า
นี่ไอ้ส่วนดำๆนะตัดออกขานะเอาได้อยู่
อืม
ค่อยๆหาอย่าเหยียบเห็ด <laughs> เตือนเตือน อุ้ยนั่นไงพี่ไก่เอาไปเลยดอกนั้น
ไหนอะ
เดี๋ยวหนูขอถ่ายนะพี่ไก่เก็บ
ไหนยังไม่เห็นเลยเออเออเออเห็นละ
อย่างงามเลยนี่ไงไม่เห็นเหรอ
เห็นละ
อ่ะ อ่า อันนี้ดอกนี้ให้พี่ไก่ประเดิม พี่ไก่ยังไม่ได้ดอกสวย ดอกนี้สวยที่สุดเลยพี่ไก่
<laughs> เออสวยจริงอะ
อืม
โอ้
สวยมากไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขาเบลอเลย
ว้ายอย่างสวยเลย เห็นไหมเห็นไหม อันนี้สงสัยจะเป็นดอกที่สวยที่สุดของวันนี้ ได้ละคนละดอก หาต่อหาต่อ เดินช้าๆอย่าเห็นเห็น เตือนไว้ก่อน สีมันกลมกลืนไปกับ เอ่อ ซากใบไม้ใบหญ้า
อยู่ข้างทางจริงนะ มันไม่เคยไปไกลจากข้างทาง
อืม อุ้ย
เราไม่รู้นะ
หนูเจอดอกนึงดอกนี้หนูเอา ฮ่าฮ่า
เออมันอยู่แล้วตรงเนี้ย
อย่างงามเลยข้างทางเลยนี่ไง นี่ค่ะนี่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  อย่างงาม ตัดมาเลย อืมไซส์นี้กำลังน่ากิน perfect สมบูรณ์แบบ เจออีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง อุ้ยข้างหน้านู่นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวดอกนี้ก่อน โอ้ย <laughs> ดอกนี้ก่อนดอกนี้ก่อน นี่ ตัดมาเลย
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเห็ดสมองอ่าเก็บให้แฟนพี่ไก่แฟนพี่ไก่สั่งมาออเดอร์เห็ดสมอง
ไหนโอ้นี่อ๋อ
<laughs> กินเลยเนี่ยไซส์เนี่ย ไปต่อข้างหน้าคิดว่าเป็น อย่างเยอะเลยแหละข้างหน้าเนี่ย
ไหนอะเยอะยังไม่เห็นเลย
หนูจำได้ว่าจะเป็นแถวนี้แหละที่หนูเจอวันนั้นอะเยอะมากเลยอะ อย่างงามอะดูดิ อืม
ไปต่อ ดอกเบลอเลย
อืมจะมีอีก มีอีกข้างหน้าเนี่ยเป็น
ถึงวันนั้น
เป็นหมู่เป็น
เก็บเฉย
เป็นคณะเลยแถวเนี้ย นี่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 อีกค่ะนี่อีก
โอ้นั่นไงอุ้ย เป็นตะมุตะมิอยู่
ไม่ตะมุตะมินะ เยอะมาก เยอะมาก ไก่
ฮะ
แค่กลุ่มนี้แค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเนี่ยก็เหลือกินเหลือใช้แล้วนะเนี่ย
โอ้ยดูดิอุ้ยมันแก่ไปไหมดูดิ
ไม่ไม่ไม่นี่แหละกำลังอ่อน
นี่ นี่
อืม กำลังอ่อน
อุ้ยตัวถากเอง
เออเขี่ยทากออกด้วย
โอ้โหได้ขนาดนี้เนาะ
อืม
เป๊ะเป๊ะ วันนั้นเตะพิงวันนี้เก็บเฉย
อืม วันก่อนที่หนูมาน่ะมันยังเล็กกว่านี้นะ วันนี้มันใหญ่ขึ้นอืม
เหรอ
โหอย่างสวยอะดูสิ อย่างสวยค่ะวันนี้
โห
วันนี้เก็บเห็ดสมองงามๆไปฝากแฟนพี่ไก่นะ เมียเตะทิ้งผัวบอกเตะทิ้งทำไมเก็บมาฉันกินเอง
นั่งข้างหลังหมูน่ะ
เห็นแล้ว อ่ะ พี่ไก่มาเก็บ
โอ้โห เยอะจังเลย ไม่ต้องไปไกลแล้วตรงนี้ก็
กลุ่มเดียวก็เหลือกินเหลือใช้
<laughs> กลุ่มเดียวก็เหลือกินแล้วกินเหลือไปเลยขา
อืม
อุ้ย อือหือ
กำลังงามอะรุ่นเนี้ย
เนาะ
คือก้อนเดียวก็อิ่มน่ะ ก้อนเดียวก็อิ่มแล้วน่ะ
ใช่ ก้อนเดียวกัน
เอาแต่อันสวยๆมาสวยเลือกได้ ปีนี้เห็ดสมองเยอะมาก
พี่ก็เก็บปีแรกนะเนี่ย
เหรอ
อืมเว้ย รุดมา
กลุ่มเดียวก็ล้นถุงแล้วพี่ไก่
ไม่เป็นไรมีถุงสำรองอยู่ โอ้โหทำความสะอาดยากนะเนี่ย
อืม ถึงบ้านค่อยอันนี้ เราก็ตัดตรงขาสำคัญนะตัดขาออก
เนี่ย
ขาที่มันเปื้อนทรายน่ะตัดออกเยอะๆ เพราะส่วนนั้นแหละมันหนัก
เนาะ
อืม
เอาออกไปมั่งอะไรทราย
อืม
เยอะ
ใช่แล้วใช่แล้ว นี่ตะมุตะมินี่ นี่แหละตะมุตะมิ นี่อีกนี่กำลังงามเลยตรงนี้ นี่อีกนี่ อันนี้โดนทากกินนะเนี่ย
ถ้ามันแก่เกินก็ไม่ต้องเอาเนาะ
มันไม่แก่
เนี่ย
ก็คือถ้าแก่เนี่ย เราก็จะมองเห็นแหละ มันเริ่มเหี่ยวนั่นแหละแก่
แน่
นี่ค่ะ อันนี้กำลังสวย อันนี้ก็คือเห็ดสมอง หรือ Stenmurkla มีพิษนะคะ จะทำกินก็ต้องศึกษาวิธีการ ให้มั่นใจก่อน ต้มเอาน้ำทิ้ง หรือว่าจะเอาไปตากแล้วเวลามาจะกินก็ต้มเอาน้ำทิ้งออกอีกทีนึงก็ได้ แล้วแต่ อย่างใหญ่เลยที่นี่ถ้ามาช้ากว่านี้นะ เสร็จทากแล้วเนี่ย ทากกำลังเล่นงาน
มองก็จับซะจน
ฮะ
<laughs> กล้องจับซะจน
<laughs>
<laughs> พี่ก็ตื่นเต้น <laughs> ตื่นกล้องนะ
สวยสวยเขาถ่ายเห็ดเขาไม่ได้ถ่ายคนมาตื่นอะไร นี่ตรงนี้อีกพี่ไก่ นี่ นี่ดอกนี้นี่ตะมุตะมิจริงๆ เอาเขาจะเขาจะถ่ายก็แผงมาบังเฉย
ขอโทษที
แล้วก็ทางนี้อีก เอ้ยตรงนี้อีกดอกนึงเนี่ย ก็เก็บเห็ดสมองให้เสร็จไปเลยแล้วเราค่อยไปหาเห็ดของเรา
นู่นมองเห็น
อืม นั่นก็มี นั่นก็มี
ไหนนั่น
นั่นอะตรงนั้นอะ
โอ้นู่น
เอาดอกไหนก่อน
ไปเอาดอกนั่นก่อน
โอ้ย
ขี้เกียจเดินข้าม ต้นไม้จะถ่ายเหรอ
อืม
โอ้ นี่แข็ง
อืม อย่างงาม
มันพวกนี้เละเละนี่มันแก่ไปหรือเปล่าหรือว่ายัง
ไม่แก่ไม่แก่
เนี่ย
มันโดน มันโดนทากมาทำมันแตก เรื่องของเรื่อง
อืมเก็บมันเลยนะเนาะถ้าเป็นเห็ดไอ้
อืม
ดอกนั่นนะ
กำลังสวยอะดูดิ
อืม แข็งแข็งอ่ะดีเละเละก็
ไม่ค่อย ไม่ค่อยสนุกนะเวลาเก็บ
ไม่อยากไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่
อืม
นี่แข็งแข็งแบบเนี้ยดี ปีหน้าก็งอก
ตรงไหนอีก เด้งจะได้กินเห็ดก็คราวนี้แหละ
เป็นยาบำรุงได้มั้ง ถ้าคนรู้จักทำเนาะ เป็นยาบำรุงได้ไหมเนี่ย
มันเป็นเห็ดพิษ มันมีพิษ
มีพิษก็เป็นยาบำรุงได้นะ แต่สกัด มาเกิดก็เหมือนก็เอามาปลูกไว้เลยอะ
อืม
ฮะถ้าเป็นเห็ดเอ
ป๊าด
ไอตัวนั้นนะมึงเนาะหมูคงจะไม่บอกพี่หรอก <laughs> ถ้าเป็นเห็ดแออะไรนะ
อะไรเหรอพี่
<laughs> เห็ดที่เราชื่อมันอะไร
Toppmurkla เหรอ
เออ <laughs> หมูคงจะไม่บอก
อ๋อ หนูคงจะแย่งเก็บเงียบๆอยู่คนเดียวใช่ไหม <laughs> เก็บดอกสวยๆเสร็จเรียกพี่ไก่ไปเก็บดอกที่ทากกินแล้วใช่ไหม <laughs>
อืม หมองกินเบื่อแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์สิ สวยไหม
แค่นี้เองเหรอ
นี่ในถุงนี่
อ๋อในถุงอีกใช่ไหมหนึ่งถุงกับหนึ่งกระแป๋ง
อ่า
หนูกินจนเบื่อแล้ว เรื่องของเรื่องก็คือตอนนี้หนูมีเห็ดตัวใหม่ที่หนูกำลัง
หาอีกเหรอ
ให้ความสนใจอยู่อืม
ตัวไหนอ่ะ
Toppmurkla ไง
เราเห็ดนางลมนางลงอะไรเนี่ย
ไม่มีแถวนี้ไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอ
เก็บเลยเก็บเลยพี่ไก่ทีนี้ อันนี้อันนี้ไม่เอาเนาะสองดอกนี้โดนทากเล่นงานซะโอ้โหกลวงเลยเดี๋ยวเราจะมาเอาดอกนี้ เนี่ย เดี๋ยวมีดอกสวยกว่านี้อีก นี่ เก็บเลยพี่ไก่เก็บเลย นี่พี่ไก่มาดอกนี้นี่เอาคนละดอกแบ่งกัน ดอกนี้ให้พี่ไก่ดอกนี้หนูเอา เอาเลยไป จัดไป อุ้ยเจออีกแล้วนี่ไง ฮ่าฮ่าตะมุตะมิรุ่นนี้สวยสวยงามมาก นี่กำลังน่ากินเลยเนี่ย Toppmurkla วันนี้มากับพี่ไก่ค่ะวันนี้ เห็ดสมองเต็มเลย นี่ตะมุตะมิทั้งนั้น เดี๋ยวช่วยพี่ไก่เก็บ เก็บไปฝากแฟนพี่ไก่โอ้ยนี่นี่นี่รุ่นเนี้ยอย่างงามพี่ไก่ หนูเก็บให้เดี๋ยวพี่ไก่ก็มาไล่เก็บเอาเลยเนี่ย นี่ค่ะ เห็ดสมอง Stenmurkla เป็นเห็ดฤดูใบไม้ผลิเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าตัวนี้มันมีพิษ คนที่ เคยกินเขาก็รู้วิธีการทำสำหรับคนไม่กินก็คนที่ไม่เคยกินก็ไม่ควรกินเนาะถ้ากลัวว่ามันจะแพ้พิษเห็ดอะไรเงี้ย นี่อย่างงามอ่ะ เป็นเห็ดที่ มีราคาแพงนะคะเคยมีราคาแพงนะ ทุกวันนี้ตามร้านอาหารวงการร้านอาหารเขาก็ยังมีการใช้อยู่นะคะส่วนมากเขาจะมาทำซอสเห็ด ทานกับ เมนูเนื้อเนาะ เมนูสเต็กอะไรอย่างเงี้ย โอ้ แต่ว่าทรายเขาเยอะนะ การต้มนี่นอกจากจะเอาพิษออกแล้วเราก็ต้ม ต้มทำความสะอาดเอาดินเอาทรายออกด้วย สวยไหมพี่ไก่
สวยสวย
เนาะ
อืม
วันนี้เก็บให้พี่ไก่
ไม่ใช่อะไรหรอกเราขี้เกียจไปทำทำไฟล์ไง
เออ
แบบสวยๆสะอาดสะอาดหน่อยก็เลยให้เราทำความสะอาด
ปีนี้เป็นปีปีทองเห็ดสมอง ปีทองเห็ดสมองบางปีก็ไม่มีนะเนี่ย บางปีไม่มีมันก็ไม่มีนะเนี่ย ปีนี้นี่ถือว่าเยอะจริงๆ ก็คือเดินไปไหนก็เจอเห็ด เดินชนเห็ดเลยแหละ นี่ นี่ค่ะ เห็ดสมองสวยๆ Stenmurkla เยอะแล้วเดี๋ยวเบนกินไม่หวัดไม่ไหว พอกินทั้งปีแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
โอ้ทั้งปีเลยเนี่ย
อืม
พี่ไม่กินหรอกอาจจะชิมอยู่
อร่อย อร่อยจริง
เหรอ อร่อยก็กิน
เอาไปทำซุปเห็ดก็ได้อร่อย
ไม่อร่อยก็ไม่กิน
อ่ะไปย้ายป่า ทีนี้เราก็ไปตามหาเห็ดในฝันเราต่อปะ
<laughs> จะเป็นฝันหายาก
เห็ดในฝัน เดินจนขาลากไม่เจอสักดอกก็มี
โอ้ ตากแดดแล้วก็ได้นิดเนี่ยเนาะ
เออ ใช่ นี่ค่ะ อัปเดตตะกร้าเห็ดในฝัน Toppmurkla นี่ ที่เก่าเวลาใหม่ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่ง เกิดแบบงอๆนะ นี่ค่ะ กำลัง อ่อนๆเลย อุ้ย เจอ ว้าย ถอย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  ถอยค่ะ ถอยถอยถอย มันอยู่ตรงนี้ เห็ดมันอยู่ตรงนี้ อุ้ย เบลเลอร์เลย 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 ว้าย ตื่นเต้น เบลเลอร์เลย นี่ นี่ค่ะ อุ้ย อลังการ ใหญ่มากอะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่ ตัดมาเลย ว้าย นี่ ดอกพ่อดอกแม่ ใหญ่มาก เดี๋ยวตัดขาเพิ่มนิดนึง มันมีดินติดอยู่ นี่แน่ ได้มาแล้ว เกือบมองไม่เห็นน่ะ เกือบมองไม่เห็นนะเนี่ย อย่างงามค่ะนี่ ว้าย อลังการงานสร้างสุดๆ ดอกพี่ใหญ่ นี่ค่ะ อัปเดตตะกร้าล่าสุด ดอกเดียวก็เฟี้ยวได้ นี่ อันนี้โดนทากแทะไปหน่อยนึงที่ผิว ลูกนี้ยาวนะ ลูกนี้ขายาว หมวกก็ยาว หมวกสูง หมวกทรงสูง ขายาว ขากลวง รูใหญ่
Jag bara Steam Guard.
อะไรลูก
Jag måste logga in på Steam igen.
อ๋อ รอแป๊บนึงลูก
Vart är din telefon?
แม่จะไปรู้กับจูนเหรอครับ
Men hur ska jag, hur ska jag kunna veta vart din telefon är?
อ๋อ โทรศัพท์แม่แม่ใช้อยู่
Vart du?
รอแป๊บนึง
Ja.
รอก่อน รอก่อน ใจเย็นๆ ไปทำความสะอาดห้องจัดห้องไป
Mm. Jag installerar om datorn för att det inte funkar, jävla Google. Så nu måste.
Ska installera om datorn?
Jo.
โอ้ยเดี๋ยว
Så jävla segt så.
อ้าวมีดไม่ได้ละ
Det funkar bra nu igen.
Okej, efter min telefon.
Ja. Nu gäller det bara att få tillbaka allting som man vill ha det. Som man hade det tidigare.
Ja.
มาค่ะ เราจะมาตากเห็ดกัน ผ่าและตาก โอ้ย นี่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  ปลอดภัยไร้ทาก นี่ ขายาว หมวกทรงสูง อุ้ย มีเจ้าของ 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 อ้าย นั่น เจ้าของหล่นมาแล้วเนี่ย นี่แน่ นี่ค่ะ อย่างงาม <laughs> เมสซี่ โยดู เมสซี่นอนเฝ้าเห็ด เมสซี่นอนเฝ้าเห็ด อ๋อ Vill du smaka?
Kommer din telefon hemma.
เดี๋ยวแม่เสร็จตรงนี้ก่อน อืม นางแบบเห็ด เมสซี่ เฮ้ย มีเจ้าของไหมดอกนี้ นี่ค่ะ ปลอดภัยไร้ทาก เดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบนะคะ เพราะว่าเข้าเตาอบเนี่ยมันแห้งเร็วดี แล้วก็เห็ดแห้งมาคุณภาพดีกว่า นี่ อันนี้เกิดแบบโง่นะเนี่ย เกิดแบบโง่นะเนี่ย ดอกนี้ ไม่มีทาก เออ กี่ดอกเนี่ยลืมนับ สิบสามดอกค่ะรอบนี้
Det var inget stora.
อ๋อ ย้ายคลอเนอะ อันนี้มีทากมาด้วยหนึ่งตัว
Jaha.
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้าเตาอบนะคะ สิบสามดอกเนาะ โอ้ย